พี่ตุ๋ยครับขออนุญาตพูดถึงคดีวันนี้หน่อยครับที่มาขึ้นเบิกความและเห็นว่าพี่หนุ่มจะมาด้วยวันนี้เนี่ยย้อนนิดนึงว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ
วันนี้เป็นเรื่องที่ทางกลุ่มเชื่อมจิตเนี่ยนะครับเขายื่นคำร้องต่อศาลขอให้ศาลท่านมีคำสั่งเนี่ย
ครับ
ลบคลิปของรายการโหนกระแส
ครับ
นะครับหลักเลยคือคลิปวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับที่มีพี่หนุ่มทำมาเปิดเผยในเรื่องของกิจกรรมของเขา
ครับ
ครับ
ก็คือพี่หนุ่มก็ยังยืนยันคำเดิมทนายก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเราจะไม่ลบถูกต้องไหมครับ
เราจะไม่ลบเนื่องจากสาเหตุที่ไม่ลบเพราะว่าพี่หนุ่มเป็นหนึ่งในฐานะสื่อ
ครับ
การนำเสนอเนี่ยเสนอเพื่อประโยชน์สาธารณะสิ่งที่เขานำเสนอมาเนี่ยมันขัดกับพระไตรปิฎก
ครับ
ณวันนั้น
อืม
โดยที่เขาไม่เคยชี้แจงอะไรนะครับ
ครับ
พี่หนุ่มก็เลยยืนยันว่าว่าไม่ลบถ้าศาลท่านมีคำสั่งแล้วจะปฏิบัติ
ครับ
ครับ
แล้วทีนี้ในการขึ้นศาลเมื่อวานเนี้ยเป็นยังไงบ้างครับพี่
ขึ้นศาลเมื่อวานนี้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยเขายืนยันว่าเขาจะสืบพยานสามปากซึ่งมีตัวทนายธรรมราชด้วยมีคุณหมอแล้วก็ครูสาว
ครับ ครับ
ตอนนี้ ผมก็บอกธรรมราชว่าธรรมราชเบิกความไม่ได้เพราะว่าคุณเป็นทนายเนี่ยถ้าทนายจะเบิกความต้องเบิกความตั้งแต่ปากแรก
ครับ
นะผมก็ต้องใช้สิทธิ์คัดค้านปรากฏว่าเขาก็ไม่ได้สืบธรรมราชหรอกครับก็สืบตัวครูสาว
ครับ
ซึ่งตอนแรกคิดว่าน่าจะมีคุณหมอคเนศต่อปรากฏว่าเขาหมดพยานแค่นั้นเลย
อืม
ไม่ไม่มีคุณหมอคเนศก็คือสิ้นสุดที่ที่ครูสาวแต่สิ่งหนึ่งที่เมื่อวานเขา นำมาโต้แย้งเนี่ยคือเขาพยายามบอกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมีอยู่ในพระไตรปิฎก
อืม
นะครับซึ่งผมเนี่ยแปลกใจมากแต่ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับเมื่อเช้านี้ผมเจอพระอาจารย์มหาวัฒนาซึ่งเป็นพระสอนเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาผมไม่ถามท่านท่านบอกว่า
ครับ ครับ
พระไตรปิฎกเนี่ยต้องตีความตามภาษาบาลีเป็นคำคำอย่าตีความเองฉะนั้นคนที่ตีความพระไตรปิฎกต้องเรียนบาลี อาจจะแปลผิดเพี้ยนได้
อื
ครับ
มก็คือเมื่อวานยังยังมีการยืนยันในว่ายังมีในพระไตรปิฎกอยู่
ใช่นะทั้งเขายืนยันอยู่นะครับเพื่อให้เห็นว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาทำถูกต้อง
ครับ
ครับ
วันนี้ตัวของพี่หนุ่มเองก็จะเดินทางมาเบิกความด้วยเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ครับวันนี้พี่หนุ่มจะเดินทางมาเบิกความเองน่าจะเป็นช่วงบ่ายครับจากที่คุยกับพี่หนุ่มว่าตอนนี้แกน่าจะเดินทางอยู่
อืมทีนี้เนี่ยขออนุญาตถามถึงข้อกฎหมายนิดนึงครับประเด็นที่หลังจากมีคำสั่งศาลลงมาว่าให้ให้มีการห้ามเผยแพร่ภาพเด็กต่างๆจากทางฝั่งนั้นน่ะมันมีประเด็นข้อกฎหมายที่ถกเถียงกันคือ คำสั่งนี้จะสิ้นสุดหกเดือนตรงนี้ในฐานะทนายความเนี่ยพี่ตุ๋ยมีมุมมองไงครับ
ในในส่วนคำสั่งที่ท่านเขียนว่าสิ้นสุดหกเดือนน่ะเป็นคำสั่งที่เป็นไปตามบทบัญญัติกฎหมายที่มันมีบัญญัติอยู่ในพระราชบัญญัติศาลเยาวชน
ครับ ครับ
นะครับศาลท่านคงตัดสินหรือมีคำสั่งตามที่กฎหมายบัญญัติไว้
ครับ
นะครับแต่การสิ้นสุดหกเดือนไม่ได้หมายความว่าเขาจะรอดนะฮะ
อืม
ถ้าเขายังทำกลับอยู่เหมือนเดิมพมยังฟ้องเขาได้อยู่
อืม
นะครับยังฟ้องเขาได้อยู่ให้เขากลับมาปฏิบัติเหมือนเดิมได้อยู่นะครับไม่ได้หมายความว่าหกเดือนแล้วเขาจะรอดอย่างที่เขาบอกว่าเขาจะกลับมาทำอะไรถ้ายังมีพฤติการเดิมผมว่าเขาโดนได้อีกการฟ้องคดีของพมจะฟ้องใหม่ได้กฎหมายถือว่าไม่ฟ้องซ้ำ
ครับ ครับ อืม อืมอืม
ครับเขายังโดนได้อีกหลังจากหกเดือนไปแล้วครับ
อยากให้พี่ตุ๋ยอัปเดตคดีที่สนทองหล่อหนะครับว่าตอนนี้มันมีความคืบหน้ายังไงบ้าง
สน.ทองหล่อ เอ่อล่าสุดพนักงานสอบสวนเนี่ยนัดหมายให้ทางคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ทนายธรรมราชเนี่ยเอ่อส่งตัวไปยื่นสำนวนที่พนักงานอัยการ
ครับ
แต่เขาเนี่ยยังขยับอยู่ยังขอเลื่อนเนื่องจากเขาอาจจะติดศาลที่นี่ แล้วก็ยังมีภารกิจอื่นอยู่ ผมก็พยายามเร่งรัดนะครับในส่วนที่พี่หนุ่มฟ้องไปในเรื่องของเอ่อโหนกระแสกับส่วนตัว
ครับ
ครับ ก็เร็วๆนี้ผมว่า ต้นเดือนน่าจะรู้เรื่องครับเขาต้องไปสำนักงานอัยการในการถูกถูกสั่งฟ้องของพนักงานสอบสวนแล้วไปที่อัยการ เพื่ออัยการสรุปสำนวนอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคครับพี่ตุ๋ย
ขอบคุณครับ
พี่ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันอีกรอบครับพี่ตุ๋ย
ครับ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 